ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง พระพุทธองค์ได้ทรงนำเหล่าภิกษุไปนั่งสมาธิใกล้กับน้ำตกที่ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ภิกษุหนุ่มหลายรูปต่างรู้สึกหงุดหงิดและเสียสมาธิ จึงเข้าไปกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เสียงของน้ำตกนี้ดังเกินไป เราจะหาความสงบในที่เช่นนี้ได้อย่างไรพระเจ้าข้า พระศาสดามิได้ตรัสตอบในทันที แต่ทรงชี้พระหัตถ์ไปยังสระน้ำที่นิ่งสงบและใสกระจ่าง ซึ่งรองรับน้ำที่ถาโถมลงมาจากน้ำตกนั้นอยู่เบื้องล่าง สระน้ำนั้นแม้จะอยู่ติดกับความรุนแรงของน้ำตก แต่พื้นน้ำของมันกลับสงบนิ่งราวกับแผ่นกระจก เมื่อเหล่าภิกษุมองตามและเกิดความประหลาดใจ พระพุทธองค์จึงตรัสสอนด้วยสุรเสียงอันสงบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปัญญาอันเกิดจากความสงบในใจนั้นย่อมไม่มีเสียง ใจของพวกเธอก็เช่นกัน อย่าได้ต่อสู้กับเสียงอื้ออึงของความคิดที่เปรียบดั่งน้ำตกเลย แต่จงเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ใจของเธอดิ่งลึกลงไป สู่ความสงบอันเป็นดั่งสระน้ำนิ่งที่อยู่เบื้องล่างนั้น เรื่องนี้จบลงเพื่อให้เราได้ถามใจตนเองในค่ำคืนนี้ว่า เรากำลังพยายามหาความสงบด้วยการหนีจากเสียงที่อยู่ภายนอก หรือเรากำลังเรียนรู้ที่จะดำดิ่นลงไป ค้นพบสระน้ำที่นิ่งสงบ ซึ่งมีอยู่แล้วในใจกลางความวุ่นวายของเราเอง